Hack Film Production.
เวลาแปดนาฬิกา
ผมไม่เข้าใจ ทำไมถึงไม่หยุดกัน
เวลาเร่งด่วนคนก็ต้องรีบไปทำงานป่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากยืนผมก็อยากยืนแต่บางทีมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลา ถ้าเรารีบ เสียเวลาว่ะ
ก็มันด่วนจริงๆอะถ้าพยายามยืนได้ก็จะยืนนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่เพราะมันไม่ทันจริงๆ
แล้ว ผมจะทำไปเพื่ออะไร
เพื่ออะไรเหรอ มันก็เหมือนบ่งบอกว่าเราเป็นคนไทยอ่ะ เพราะว่าอะอย่าง เราอยู่สยามสแควร์อย่างเงี้ย เราสังเกตได้เลยว่าคนส่วนมากพอเพลงเพลงขึ้นอ่ะ คนไทยก็จะหยุด แต่ฝรั่งก็จะเดิน แต่ผมก็เห็นบางคนที่เป็นคนไทยนะก็เดิน ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ก็คนเราก็อาจจะคิดคิดไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นผมผมว่าผมยืนดีกว่า
ก็ อาจจะแบบว่าระลึกถึงว่าโอเค เราเป็นคนชาติไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้มีจิตสำนึกรักชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อมันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยอยู่แล้วครับผมที่จะต้องแบบว่าเคารพเวลาที่ธงชาติมา เราก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับผม
ก็ เหมือนมันก็เป็นจิตใต้สำนึกอย่างเงี้ยทำมาตั้งแต่เด็กมันชินมั้ง
มันเป็นวัฒนธรรมของเราปะ มันเป็นสิ่งที่ควรทำอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามันเป็นหน้าที่หรืออะไรแต่มันเราควรทำคนไทยปะ
ผมเข้าใจแล้วล่ะว่า การเสียสละเวลาเพียงไม่กี่วินาที เป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมอันงดงามของไทย
น้อง ยืนเคารพธงชาติเพื่ออะไรครับ
เพราะ ผมรักในหลวงและ เป็นคนไทยครับ